GOMO คืออะไร เน็ตเป็นยังไง แรงจริงไหม แล้วมันราคาถูกจริงหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้ผมอธิบายให้ฟังครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์ฟาฬนะครับ คลิปนี้เรามาคุยเรื่อง GOMO กันนะครับ คือจากคลิปก่อนหน้านี้ที่เราเพิ่งมีอธิบายเรื่อง GOMO ไปครับ เราทำอธิบายเรื่อง GOMO เป็นหลายคลิปแล้ว แต่ว่าก็ยังมีเพื่อนๆในช่องเราสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะ ด้วยความที่ GOMO อ่ะเขาเป็นซิมเติมเงินที่ไม่มีวันหมดอายุ ใช้ได้ยาว 365 วันเลย แล้วทำรายการทุกอย่างด้วยตัวเองได้หมดเลย ผ่านระบบออนไลน์เขาได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ การลงทะเบียน การเลือกแพ็กเกจ ทำนู่นนี่นั่นอ่ะผ่านออนไลน์ได้หมดเลย ทำให้ข้อมูลของมันอ่ะค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็ต้องบอกกันตามตรงว่าในคลิปก่อนๆหน้านี้กลัวว่าคลิปมันจะยาวเกินไป ก็เลยไม่ได้ลงรายละเอียดไว้ลึกนัก แต่ก็อย่างที่บอกไปมันมีหลายจุดหลายเรื่องที่ต้องอธิบายเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องของ GOMO ให้ทราบกันโดยละเอียดเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับสำหรับใครที่พอจะรู้เรื่อง GOMO อยู่แล้ว อยากจะรู้แค่คำตอบในส่วนที่ตัวเองต้องการเท่านั้น เดี๋ยวผมจะทำ index ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ใครต้องการจะทราบส่วนไหนก็เข้าไปกดดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันไปทีละข้อเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกเรามาทำความรู้จักกับ GOMO กันก่อนละกัน เอาง่ายๆ GOMO มันก็คือซิมเน็ตประเภทหนึ่งนี่แหละครับ เป็นซิมเน็ตที่ใช้คลื่นเดียวกันกับของ ais เลย ว่าง่ายๆ ถ้าในพื้นที่ของคุณคุณเคยใช้ ais ได้ความเร็วขนาดไหน ถ้าคุณเปลี่ยนมาใช้ GOMO คุณก็จะใช้เน็ตได้ในความเร็วเดียวกันเลย ไม่ต่างกันเลยนะครับ ส่วนที่ GOMO จะแตกต่างจากซิมเติมเงินประเภทอื่นก็คือเรื่องของการใช้งานและก็เรื่องของราคานะครับ คือ GOMO เขาเป็นซิมประเภทที่สามารถจะปรับแต่งเลือกใช้งานด้วยตัวเองได้หมดเลย ถ้าเป็นโปรเน็ตประเภทอื่นเขาก็จะเอาทุกอย่างที่คิดว่าคุณจะต้องใช้งานลงมารวมอยู่ในแพ็กเกจให้คุณเรียบร้อยแล้ว อย่างพวกโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดที่เราเคยอธิบายให้ฟังบ่อยๆนะโปรลักษณะนั้นนะนอกจากคุณจะได้เน็ตไม่อั้นไปแล้ว มันยังมีเรื่องของการโทรไม่ว่าจะเป็นการโทรในเครือข่ายโทรนอกเครือข่าย แล้วก็มีเรื่องของ SMS เรื่องของ Wi-Fi นู่นนี่นั่นอีก อะไรที่เขาคิดว่าคุณต้องใช้อ่ะเขาก็จะจับมาอยู่ในแพ็กเกจให้คุณหมดเลย แต่คุณจะใช้หรือไม่ใช้อะไรยังไงเนี่ยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งพอนึกออกไหม อย่างเราใช้โปรเน็ตบางโปรที่มี SMS แถมมาให้ด้วย แต่เดือนนี้เราไม่ได้ใช้ SMS เลย เราจะโทรไปบอก call center ว่าเฮ้ยเดือนนี้ฉันไม่ได้ใช้ SMS เลย ขอคืนเงินในส่วนนี้ได้ไหม มันก็ไม่มีใครคืนเงินให้คุณถูกไหม แต่ของ GOMO เขาจะตรงกันข้ามครับ ของ GOMO เขาจะให้คุณจ่ายเฉพาะเท่าที่คุณใช้เท่านั้น อะไรที่คุณไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องจ่าย SMS ไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องจ่าย โทรที่ให้มามันพออยู่แล้วก็ไม่ต้องจ่าย กระทั่งเรื่องของเน็ต ถ้าเน็ตที่เขาให้มาในแพ็กเกจหลักมันพออยู่แล้ว คุณก็ใช้ตามนั้นได้เลยนะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม มันก็ค่อนข้างโอเค เพราะมันทำให้เราสามารถเลือกจ่ายเฉพาะสิ่งที่เราต้องใช้เท่านั้นได้ เพื่อให้เห็นภาพตรงกัน เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องของแพ็กเกจหลักกับแพ็กเกจเสริมให้ทราบไปอีกทีแล้วกันนะครับ GOMO 5G เนี่ยเขาจะมีแพ็กเกจอยู่ 2 แบบ แพ็กเกจหลักกับแพ็กเกจเสริม คือในการเริ่มใช้งาน GOMO เนี่ยหลักๆเลยที่เขาบังคับคุณก็คือแพ็กเกจหลัก คุณจะต้องเลือกแพ็กเกจหลักตัวใดตัวหนึ่งก่อนถึงจะเริ่มใช้งาน GOMO ได้ ส่วนแพ็กเกจเสริมเนี่ยเอาไว้ให้แพ็กเกจหลักไม่พอคุณค่อยไปดูเพิ่มเติมทีหลังได้ แต่ถ้าแพ็กเกจหลักที่คุณใช้มันพออยู่แล้ว คุณก็ไม่ต้องไปดูเพิ่มก็ได้นะ สามารถจะใช้แพ็กเกจหลักอย่างเดียวเลยก็ได้ ตัวแพ็กเกจหลักเนี่ยจะมีอยู่ 3 ไซส์นะครับ ไซส์ S 99 บาท ตัวนี้จะได้เน็ต Max Speed 5G มา 10 กิก แล้วก็ได้โทรฟรีมา 10 นาที ตัวที่ 2 ก็คือไซส์ M ตัวนี้ 199 บาท จะได้เน็ต Max Speed 5G มา 50 กิก แล้วก็ได้โทรฟรีมา 50 นาที แล้วก็ไซส์ L ตัวใหญ่สุดปีละ 599 บาท จะได้เน็ต Max Speed 5G มา 200 กิก แล้วก็ได้โทรฟรีมาอีก 200 นาที ราคาเนี้ยทั้งเน็ตทั้งโทรที่ให้มาเนี่ยจะมีอายุ 1 ปีนะครับ อย่างที่บอกของ GOMO 5G เนี่ยเขาบังคับคุณแค่แพ็กเกจหลักอย่างเดียว การเปิดใช้งาน GOMO 5G เนี่ยคุณต้องเลือก 1 ใน 3 ตัวเนี้ยเป็นแพ็กเกจหลัก แล้วถ้าเน็ตกับโทรที่เขาให้มามันพอการใช้งานของคุณอยู่แล้ว คุณก็ไม่ต้องซื้อแพ็กเกจเสริมเพิ่มก็ได้นะ จะใช้งานแค่นี้เลยก็ได้ อย่างไซส์ S ปีละ 99 บาท ถ้าจุดประสงค์ของคุณแค่ต้องการจะรักษาเบอร์ไว้นะ หรือที่บ้านคุณที่ทำงานคุณมี Wi-Fi อยู่แล้ว ใช้เน็ตจากมือถือน้อยมากๆ ตั้งใจจะมีไว้แค่เอาไว้รับสายเฉยๆอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยถูกกว่าคุณไปเติมเงินรักษาเบอร์อีกนะ คือถ้าคุณต้องการแค่จะรักษาเบอร์เอาไว้เนี่ย เอาแบบถูกสุดเลยก็ต้องเป็นซิมเติมเงินถูกไหม เติมเงินเลี้ยงเบอร์ไปเดือนละ 10 บาท 10 บาท 10 บาทเนี่ย 12 เดือนมันก็ 120 บาทนะ แล้ว 120 บาทที่เติมเข้าไปเนี่ยมันแทบไม่ได้เลยเลยนะ แต่ถ้าเป็นของ GOMO Size S เนี่ยปีละ 99 บาท นอกจากราคาจะถูกกว่าแล้ว มันยังได้เน็ตมาอีกปีละ 10 กิกด้วยนะ ปีละ 10 กิกหาร 12 มาก็ตกประมาณ 700-800 เมก แถม 700-800 เมกที่ได้มาเนี่ยมันเป็นเน็ต Max Speed ด้วยนะ แล้วต่อให้คุณใช้เน็ตของแพ็กเกจหลักหมด อายุของซิมก็ไม่ได้หมดไปด้วยนะ อายุของซิมใช้ได้ยาว 1 ปีเต็มเลย คุณจะทยอยใช้ก็ได้ หรือคุณจะใช้รวดเดียวหมดก็ได้ มันไม่มีผลกับอายุของซิมนะครับ อย่างที่บอกไป ถ้าคุณต้องการแค่จะรักษาเบอร์ไว้ หรือใช้เน็ตน้อยจริงๆเนี่ย ผมแนะนำว่าแค่ตัวนี้ก็พอแล้ว ปีละ 99 บาท ถูกกว่าคุณไปรักษาเบอร์อีก หรือถ้าคุณต้องการจะใช้เน็ตเยอะกว่านั้น เอาเป็นตัวแพงสุดเลย 599 บาท ได้เน็ต 200 กิก เน็ต 200 กิกเนี่ยหาร 12 มาก็ตกประมาณเดือนละ 16 กิก 599 หาร 12 มาก็ตกประมาณ 50 บาท เท่ากับว่าคุณจ่ายแค่เดือนละ 50 บาท แต่ได้เน็ต 5G Max Speed มาเดือนละ 16 กิก 16 กิกเนี่ยถ้าเป็นการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยเอาจริงๆมันเหลืออยู่แล้วล่ะ เอาอย่างผมเนี่ยเต็มที่เลยนะ ผมใช้งานจากเน็ตมือถือเนี่ยเต็มที่ไม่เกิน 5 กิก อย่างผมเนี่ยใช้แค่ไซส์ M ก็พอแล้ว ไซส์ M เนี่ยมันปีละ 199 บาท ได้เน็ตมา 50 กิกใช่ไหม 50 กิกหาร 12 มาก็ตกประมาณเดือนละ 4 กิกกว่าๆไซส์ M เนี่ยผมใช้ได้เกือบเต็มปีเลยนะ แล้วถ้ามันไม่พอจริงๆอ่ะผมก็มีทางเลือก2 choice ไง choice แรกก็คือซื้อแพ็กเกจหลักทับเข้าไปเลย หรือ choice ที่ 2 ก็คือซื้อแพ็กเกจเสริมเพิ่มเอา คือเน็ตของแพ็คหลักกับแพ็คเสริมของ GOMO 5G เนี่ยมันจะต่างกัน ถ้าเป็นแพ็คหลักเนี่ยเน็ตจะวิ่ง Max Speed 5G เลย แต่ถ้าเป็นแพ็คเสริมเนี่ยมันจะเป็นความเร็ว 10 Mbps เน็ต 10 Megabit per second แต่เป็น 10 เมกที่วิ่งบนคลื่น 5G นะครับ แพ็คเสริมเนี่ยจะมี 2 ตัว ตัวแรก 39 บาท ใช้งานต่อเนื่องได้ 7 วัน ตัวที่ 2 149 บาท ใช้งานต่อเนื่องได้ 30 วัน คือมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ถ้าคุณซื้อแพ็คเสริมใส่ ถึงเน็ตมันจะเร็วแค่ 10 Megabit per second แต่มันก็เป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ใช้งานได้ไม่จำกัดเลย แต่ถ้าคุณซื้อแพ็คหลักทับลงไปเนี่ย ถึงเน็ตมันจะจำกัดปริมาณการใช้ แต่มันก็เป็นเน็ต max speed แถมถ้าคุณซื้อแพ็คหลักใส่เนี่ย เขาจะเริ่มนับอายุซิมให้คุณใหม่เลยนะ จะนับอายุเป็น 1 ปีนับจากวันที่คุณซื้อใหม่เลย แต่ถ้าเป็นการซื้อแพ็กเกจเสริมอ่ะเขาจะมีแค่เน็ตให้อย่างเดียว ไม่มีอายุซิมมาให้ ตรงนี้คุณก็ต้องรอคำนวณดูว่าระหว่างระยะเวลาที่เหลืออยู่กับการใช้งานของคุณอ่ะคุณต้องการใช้งานแบบไหน ถ้าต้องการจะใช้เยอะเลย อันนี้แนะนำเป็นแพ็กเกจเสริมมาเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเลย แต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้เน็ตเยอะมากขนาดนั้นนะต้องการอายุซิมเพิ่มก็แนะนำเป็นแพ็กเกจหลักดีกว่า เอาจริงๆ GOMO 5G เนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการ save ค่าใช้จ่ายมากนะ ได้ทั้งเน็ตแรงด้วยแล้วก็ save ค่าใช้จ่ายไปด้วยพร้อมกัน คืออย่างที่บอกไปแพ็กเกจของ GOMO 5G เนี่ยเขามี 2 แบบ แพ็กเกจหลักเป็นเน็ต Max Speed แพ็กเกจเสริมเป็นเน็ต 10 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีด แต่ด้วยความที่เน็ต Max Speed ของ GOMO เนี่ยเขาเป็นเน็ต Max Speed ที่วิ่งบนคลื่น 5G ไงทำให้เน็ตของแพ็กเกจเสริมเนี่ยวิ่งบนคลื่น 5G ด้วย เป็น 10 เมกแต่เป็น 10 เมกที่วิ่งบนคลื่น 5G โอเคว่าความเร็วอะเน็ต Max Speed กับเน็ตความเร็ว 10 เมกเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้ก็จริง แต่ข้อดีของ 5G อ่ะนอกจากเรื่องของความเร็วแล้ว มันยังมีเรื่องของช่วงสัญญาณด้วย เรื่องของการรองรับการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ย ถ้าเทียบกันนะ ถ้าคุณใช้ 10 เมกของ 4G กับ 10 เมกของ 5G เนี่ย ยังไงยังไง 10 เมกของ 5G เนี่ยความเสถียรต่างๆ ในการใช้งานเนี่ยมันก็จะเสถียรกว่า ได้เน็ตที่เร็วกว่าแรงกว่าอยู่แล้ว เดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เครื่องนี้เป็นเน็ต Unlimited 30 เมกนะครับ เป็นเน็ตของ 4G นะ ส่วนเครื่องนี้เป็นเน็ตของ GOMO เป็นเน็ต 10 เมก อันนี้ 10 เมก อันนี้ 30 เมกนะครับ แต่อันนี้เป็น 10 เมกที่วิ่งบนคลื่น 5G อันนี้เป็น 30 เมกที่วิ่งบนคลื่น 4G นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบไปพร้อมๆกันเลย ของ GOMO เนี่ยเขามีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งว่า คุณสามารถจะเลือกใช้ได้ระหว่างเน็ต Unlimited แล้วก็เน็ต Max Speed คุณเข้าไปที่เมนูเพิ่มเติมแล้วก็ไปเลือกการตั้งค่านะครับ ตรงนี้คุณสามารถจะเลือกเมนูควบคุมความเร็วเน็ตได้นะครับ ตรงนี้มันสวิตช์ได้ระหว่าง Unlimited แล้วก็เน็ต Max Speed นะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกเป็นเน็ต Unlimited ให้ดูแล้วกัน เป็นเน็ต 10 เมกเนาะ โอเค กด Test Speed เลย ความเร็วที่ได้มันก็จะแตกต่างกันพอสมควรนะครับ อันนี้เป็น 10 เมกแต่ 10 เมกมันคลื่น 5G อันนี้เป็น 30 เมกแต่วิ่งเหมือนคลื่น 4G นะครับ อันนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพกันแล้วนะครับ ถึงจะเป็น 10 เมกก็จริง แต่ 10 เมกที่วิ่งบนคลื่น 5G อ่ะยังไงยังไงมันก็เร็วกว่า 30 เมกที่วิ่งบนคลื่น 4G อยู่แล้ว GOMO 5G เนี่ยเหมาะกับคน 2 แบบ แบบที่ 1 คือคนที่ใช้เน็ตน้อย แบบว่าที่บ้านมี Wi-Fi อยู่แล้ว หรือว่าที่ทำงานมี Wi-Fi อยู่แล้วเนี่ยใช้เน็ตจากมือถือน้อยมากเนี่ย อย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะติดบ้านมาก ได้ออกจากบ้านไปก็ค่อนข้างน้อย อย่างที่บอกไปตอนต้นผมใช้เน็ตเดือนหนึ่งอะประมาณไม่ถึง5กิกด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างผมใช้เนี่ยผมเลือกใช้ GOMO 199 บาทต่อปีเนี่ยผมแทบไม่ต้องซื้อแพ็กเกจเสริมใส่เลย ว่าง่ายๆ ถ้าคนที่มีพฤติกรรมคล้ายๆกับผมใช้เน็ตไม่ถึงเดือนละ5กิกเนี่ยแนะนำว่าใช้แค่ตัวไซส์ M นี้ก็พอแล้วนะ ไซส์ M เนี่ยปีละ199 บาท ได้เน็ตมา 50 กิก หารเฉลี่ยมามันตกได้ประมาณเดือนละ4กิก 4 กิกเนี่ยถ้าใช้แบบผมเนี่ยเหลือนะ หรือถ้าเน็ตมันหมดก่อนจะครบปีจริงๆ อันนี้ก็สามารถจะซื้อแพ็คเสริมเพิ่มเข้าไปได้นะครับ หรือไม่ก็ซื้อแพ็คหลักทับเข้าไปเลย อย่างผมอะถ้ามันหมดก่อนจริงๆ ผมเลือกที่จะซื้อแพ็คหลักทับเข้าไปนะ คือข้อดีของแพ็กเกจหลักของ GOMO เนี่ย มันสามารถที่จะซื้อเข้าไปตอนไหนก็ได้ ไม่ต้องรอให้วันหมด ไม่ต้องรอให้เน็ตหมดก็ได้นะ คุณจะซื้อเข้าไปตอนไหนก็ได้ แล้วเขาจะนับหนึ่งให้คุณใหม่เลย นับอายุให้คุณเป็น 1 ปีใหม่ตั้งแต่วันที่คุณซื้อล่าสุดนะ อายุซิมคุณจะขยับเป็น 1 ปีด้วย มันก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ผมกว่า หรืออย่างคนที่ไม่ค่อยได้ใช้อะไร ตั้งใจแค่จะเอาไว้รักษาเบอร์ หรือว่าใช้แชทบ้าง ไถฟีดบ้าง จ่ายเงินบ้างอะไรพวกนี้ จริงๆไซส์ S ก็พอแล้วนะ ไซส์ S เนี่ยปีละ 99 บาท หารมาตกเดือนหนึ่งไม่ถึง 10 บาทด้วยซ้ำ ถูกกว่าการเติมเงินเลี้ยงเบอร์อีก เติมเงินเลี้ยงเบอร์เนี่ยเดือนหนึ่งก็ต้องมี 10 บาทใช่ไหม10 บาทคูณ 12 มาก็ 120 บาท แต่เนี่ย 99 บาท หรืออย่างคนที่จะซื้อไปใส่นาฬิกาให้ลูกๆเป็นนาฬิกาเด็กหรือไม่ก็พวก GPS ติดตามตัวเนี่ย อันนี้ก็ค่อนข้างคุ้มนะตัวไซส์ S เนี่ย พอนึกออกไหมคือพวกนาฬิกาเด็กหรือ GPS ติดตามตัวเนี่ยมันไม่ได้ใช้เน็ตเยอะ มันใช้เน็ตแค่จับ GPS เท่านั้น เอาเต็มที่เลยนาฬิกาเด็กบางรุ่นวิดีโอคอลได้ก็จริงแต่ด้วยความที่ไซส์นาฬิกามันเล็กหน้าจอมาประมาณเนี้ยเต็มที่ก็นิ้ว 2 นิ้ว เน็ตที่ใช้มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย คุณซื้อแค่ไซส์ S ใส่มันก็พอกับการใช้งานแล้ว พอนึกออกไหม อันนี้คือแบบที่1นะครับ ส่วนแบบที่2เนี่ยเหมาะกับคนที่ใช้เครื่อง 5G อยากจะใช้เน็ต 5G ด้วย อยากจะประหยัดด้วย อยากจะใช้เน็ตเยอะด้วย อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ เน็ตของ GOMO ทั้ง Max Speed แล้วก็ Unlimited เนี่ยเป็นเน็ตที่วิ่งมาขึ้น 5G หมด ถ้าเน็ตของแพ็กเกจหลักมันไม่พอจริงๆ คุณสามารถที่จะซื้อเน็ตของแพ็กเกจเสริมมาใช้ร่วมกับแพ็กเกจหลักได้ ถ้าเป็นเน็ตของแพ็กเกจหลักอ่ะ อันนี้ไม่ต้องห่วงมันเป็นเน็ต Max Speed ที่วิ่งมันขึ้น 5G อยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยเน็ตของแพ็กเกจหลักอ่ะเขาให้มาจำกัดไง อย่างไซส์ S อ่ะเขาให้มาปีละ 10 กิก หารเฉลี่ยมาตกแค่เดือนละประมาณ 1 กิก ปีละ 99 บาทมันถูกก็จริง แต่คนที่ต้องการใช้เยอะจริงๆอ่ะมันก็ไม่พอไง ทีเนี้ยก็ต้องซื้อแพ็กเกจเสริมเพิ่มเข้าไป แพ็กเกจเสริมของ GOMO เนี่ยจะมีความเร็วเดียวนะครับ ก็คือ 10 เมกะบิต per second นะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเลย แต่จะมี 2 ราคาก็คือ 7 วัน 39 บาท แล้วก็ 30 วัน 149 บาทนะครับ แล้วของ GOMO เนี่ยเขาสามารถให้คุณเข้าไปสลับความเร็วระหว่างเน็ต Unlimited กับเน็ต Max Speed ด้วยตัวเองได้ด้วยนะ ตอนไหนที่คุณต้องการใช้เน็ต Max Speed คุณก็เลือกปรับไปใช้เป็นเน็ต Max Speed ตอนไหนที่คุณไม่ต้องการใช้เน็ตความเร็วเยอะ ต้องการใช้เน็ตปริมาณเยอะ คุณก็เลือกใช้ Unlimited อันนี้คุณสามารถเข้าไปปรับเลือกด้วยตัวเองในแอปก็ได้เลยนะ แล้วแพ็กเกจเสริมของ GOMO เนี่ยเขาไม่ได้บังคับให้คุณต้องซื้อทุกเดือนนะ ไม่จำเป็นต้องซื้อต่อเนื่องนะ คุณอยากจะใช้ตอนไหนคุณก็ค่อยไปซื้อ เดือนไหนที่คุณไม่ได้ใช้เยอะจริงๆคุณไม่ต้องซื้อก็ได้ ใช้เน็ตของแพ็กเกจหลักไปก็ได้ แต่เดือนไหนที่คุณต้องการจะใช้ Unlimited ต้องการจะใช้เน็ตเยอะจริงๆค่อยไปซื้อเพิ่มได้ สำหรับคนที่ต้องการใช้เน็ตเยอะแล้วก็ต้องการจะประหยัดด้วยเนี่ย ผมแนะนำว่าให้คุณใช้แพ็คหลักเป็นไซส์ S บวกกับแพ็คเสริม30วันก็โอเคนะ แพ็คหลัก 99 บาทมันได้เน็ตมา10 กิกใช่ไหมแต่แพ็คเสริมเป็นเน็ตไม่อั้นไม่สปีด ถ้าคุณใช้ 10 กิกหมด คุณก็ซื้อแพ็คเสริมเพิ่มเข้าไป ซื้อแบบนี้ใส่เข้าไปได้ทุกเดือนเลย ใส่จนครบ 1 ปีคุณค่อยไปซื้อแพ็คหลักทับเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณใช้วิธีนี้คุณจะได้เน็ต 5G แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดมาใช้ทุกเดือนในราคาไม่ถึงเดือนละ160 บาทเลยนะ 149 บาท บวกกับปีหนึ่ง99 บาท หาร 12 มาบวกกับ 149 ก็ตกเดือนหนึ่งประมาณ 150 กว่าบาท เดือนหนึ่งไม่ถึง 160 บาท คุณได้เน็ต 5G แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดมาใช้ แล้วสามารถใช้วิธีนี้ได้ตลอดเลยนะ 12 เดือนเลย พอครบ 12 เดือนคุณค่อยไปซื้อแพ็กเกจหลักใส่เพิ่มอีกทีนึง มันก็จะต่ออายุเป็น 1 ปีใหม่ แล้วก็มาซื้อแพ็กเสริมทับ ใช้วิธีนี้วนไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ มันก็ค่อนข้างจะประหยัดดีนะ ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ต้องการใช้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด แล้วก็ไม่ต้องการโทรมาก อย่างพวกเอาไปใส่ใน iPad ในแท็บเล็ตอะไรพวกนี้ ผมว่าตัวนี้วิธีนี้ค่อนข้างเหมาะ ส่วนถ้าคุณต้องการจะใช้บริการอื่นของ GOMO เขาเนี่ย อย่างที่บอกไปของ GOMO เขาเป็นซิมที่คุณสามารถจะปรับแต่งเลือกใช้ด้วยตัวเองได้หมดเลย อย่างเรื่องของ SMS เนี่ย คือปัจจุบันนี้เราไม่ค่อยได้ส่ง SMS กันหรอก แต่ถ้าคุณต้องการจะใช้จริงๆเนี่ย ของ GOMO เขามีแพ็คเสริม SMS ให้นะ แพ็คเสริม SMS ของ GOMO เนี่ยมันจะอยู่ที่ 10 บาทต่อเดือนนะครับ ส่งได้ 25 ข้อความ ถ้าคุณต้องการใช้ตอนไหนคุณสามารถจะซื้อเพิ่มเข้าไปได้ตลอดเลย หรือถ้าเป็นเรื่องของการโทร อย่างที่บอกไปตอนต้น แพ็กเกจหลักของ GOMO เนี่ยเขาจะมีโทรมาให้คุณหน่อยนึงอยู่แล้ว คือปัจจุบันเนี้ยเราไม่ค่อยได้โทรปกติเท่าไหร่หรอก ส่วนมากเราก็จะโทรไลน์กัน แต่ถ้าตัวโทรที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่พอใช้จริงๆ คุณสามารถจะซื้อเพิ่มเข้าไปได้ตลอดเลยนะ แพ็คสำหรับโทรของ GOMO เนี่ยจะมี 2 ตัว ตัวแรก 39 บาท โทรได้ 100 นาที ใช้งานต่อเนื่องได้ 30 วันนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งราคา 100 บาท โทรได้ 200 นาที แต่ใช้งานต่อเนื่องได้ 365 วัน ระยะเวลาในการใช้งานไม่เท่ากันนะครับ ราคาก็แตกต่างกัน ใครจะเลือกใช้แบบไหนก็สามารถที่จะซื้อเพิ่มเข้าไปได้ตลอดเลย หรือถ้าคุณเป็นคนที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ แพ็กเกจโรมมิ่งของ GOMO 5G เขาก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะ เพราะว่าแพ็กเกจโรมมิ่งของ GOMO 5G เนี่ยเขาสามารถให้คุณนำซิมไปใช้งานในต่างประเทศได้เลย โดยไม่ต้องเปลี่ยนซิมนะ ใช้ซิมเดิมเลย มันก็ค่อนข้างสะดวกดีสำหรับคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะ อย่างถ้าคุณต้องเดินทางไปต่างประเทศทีนึงก็ต้องเปลี่ยนซิมทีนึง เดินทางกลับมาทีนึงก็ต้องเปลี่ยนซิมอีกทีนึง อะไรแบบนี้มันก็ไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมแต่ถ้าเป็นของ GOMO เนี่ยคุณสามารถใช้ซิมเดิมได้เลยนะ แล้วด้วยความที่มันเป็นซิมเดียวกันเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปประเทศไหนก็ตาม คุณสามารถจะรับ SMS หรือ OTP ได้เหมือนคุณอยู่ในประเทศไทยเลยนะ แถมแพ็คโรมมิ่งของ GOMO 5G เนี่ยซื้อ 1 ครั้งใช้งานต่อเนื่องได้ยาว 1 ปีเลยนะครับ ถ้าเน็ตไม่หมดคุณก็ไม่ต้องซื้อใหม่ สามารถเอาไปใช้ต่อได้เลย เอาไว้ให้มันหมดก่อนแล้วคุณค่อยซื้อ แบบนี้มันก็ค่อนข้างแฟร์ดีเหมือนกันนะครับ ในส่วนของการจ่ายค่าบริการการซื้อแพ็กเกจตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีหลาย ๆ คนสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ คือจากเดิมอ่ะถ้าเราจะจ่ายค่าบริการจะซื้อแพ็กเกจเนี่ยเราต้องเติมเงินเข้าไปเพื่อซื้อเหรียญก่อนถึงจะทำรายการได้ถูกไหมแต่ตอนนี้ทาง GOMO เขามีปรับปรุงเพิ่มเติมตรงนี้มาแล้วนะครับ นับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป คุณสามารถจะจ่ายค่าบริการหรือซื้อแพ็กเกจผ่านทางอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งก็ได้ ผ่านทางโมบายแบงกิ้งก็ได้ บัตรเดบิตก็ได้ บัตรเครดิตก็ได้ หรือจะผ่าน Rabbit iPay ก็ได้นะครับ ตอนนี้ได้หลายช่องทางเลย มันก็สะดวกเพิ่มขึ้นนะครับ หรือกับคนที่สะดวกในการที่จะเติมเงินเพื่อซื้อเหรียญเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ยังอยู่นะ เพียงแต่ว่าเรื่องของเหรียญกับเงินสดเนี่ยอันนี้จะแยกกันอยู่นะครับ ไม่เอามาปนกันนะ เอามาเป็นส่วนลดอะไรกันไม่ได้นะครับ ใครจะจ่ายเป็นเหรียญก็ใช้เหรียญเนาะ ใครจะจ่ายเป็นเงินสดก็เลือกเป็นเงินสดได้ ไม่เกี่ยวกันเนาะ คือเท่าที่คุยมาหลาย ๆ คนก็ยังสะดวกใจที่จะซื้อเป็นเหรียญก่อนเพื่อจะไปจ่ายค่าบริการ คือการเติมเงินซื้อเหรียญนะมันไม่ได้ได้มาแค่เหรียญอย่างเดียวไง มันยังได้คริสตัลมาด้วย คือคริสตัลเนี่ยมันก็เหมือนกับโบนัสแหละ คุณสามารถเอาไปแลกของรางวัล เอาไปซื้อแพ็กเกจนู่นนี่นั่นได้ แล้วตัวคริสตัลเนี่ยมันก็ได้มาจากหลายช่องทางด้วย นอกจากคุณเติมเงินเข้าไปเพื่อรับคริสตัลแล้วใช่ไหมมันยังมีเกมที่หน้าแอปเขาให้คุณเข้าไปเล่นได้อีก หรือเรื่องของเพื่อนชวนเพื่อน อันนี้ก็ได้คริสตัลเยอะอยู่เหมือนกันนะ ได้ตาม rate นี้เลย ถ้าคุณชวนเพื่อนมาใช้ GOMO ด้วยกัน คือในแอปของ GOMO อ่ะเขาจะมีเมนูเพื่อนชวนเพื่อนอยู่นะครับ คุณสามารถเอาลิงก์จากหน้านี้ตรงเนี้ยที่เป็นลิงก์เนี่ย คุณสามารถเอาลิงก์ตรงนี้ไปให้เพื่อนคุณ แล้วชวนเพื่อนคุณมาใช้ GOMO ด้วยกัน แล้วคุณก็จะได้ค่าตอบแทนเป็นคริสตัลตาม rate นี้เลย ก็ได้เยอะอยู่นะ เรื่องของการชวนคนมาใช้ GOMO ด้วยกันเนี่ย นอกจากเรื่องของเพื่อนชวนเพื่อนมันยังมีเรื่องของทีม GOMO อีกนะ แต่ทีม GOMO อ่ะจะได้ค่าตอบแทนเป็นเงินสดไม่ได้เป็นคริสตัลนะครับ แต่การที่จะรับค่าตอบแทนเป็นเงินสดของทีม GOMO เนี่ย คุณจะต้องสมัครทีม GOMO ก่อน ถึงจะรับค่าตอบแทนเป็นเงินสดได้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับเพื่อนชวนเพื่อน เพื่อนชวนเพื่อนเนี่ยขอแค่คุณมีเบอร์ GOMO ในแอปมันจะมีลิงก์ให้คุณอยู่แล้ว คุณก็แค่เอาลิงก์นี้ไปให้เพื่อนได้เลย แต่ทีม GOMO คุณต้องสมัครก่อนนะครับ รายละเอียดในการสมัครทีม GOMO ก็เข้าไปดูในลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ลองเข้าไปดูกันได้ พอคุณสมัครเสร็จมันจะได้ลิงก์มา คุณก็เอาลิงก์นี้ไปชวนเพื่อนคุณมาใช้ GOMO ต่อ คุณจะได้ค่าตอบแทนตามนี้เลยนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะ มันก็เป็นช่องทางหารายได้ช่องทางหนึ่งที่น่าสนใจอยู่นะครับ คือตัวแพ็กเกจของ GOMO มันก็โอเคอยู่แล้ว การที่คุณไปชวนเพื่อนมาใช้เนี่ย มันก็win-win ทั้งคู่ คุณได้ค่าตอบแทน เพื่อนคุณก็ได้เน็ตที่ดีด้วยแรงด้วย แล้วก็ประหยัดด้วยไปใช้ แต่ตรงนี้มี trick นิดนึงนะครับ ถ้าคุณเลือกที่จะรับเป็นเงินสดจะสมัครทีม GOMO เนี่ย ผมแนะนำว่าก่อนที่คุณจะเปิดเบอร์ GOMO ของตัวเองเนี่ย ให้คุณสมัครทีม GOMO ให้เรียบร้อยก่อนเลย คือการสมัครทีม GOMO เนี่ยไม่จำเป็นว่าคุณต้องมีเบอร์ของ GOMO ก่อนที่จะสมัครได้นะ เป็นเบอร์ของค่ายไหนก็ได้เอามาสมัครทีม GOMO ได้หมดเลย พอคุณสมัครเสร็จคุณก็เอาลิงก์นี้มาเชิญตัวเอง คุณกดลิงก์นี้เข้าไปแล้วก็สมัครด้วยลิงก์ของคุณเองเนี่ย คุณก็จะได้ค่าตอบแทนเงินสดกลับมาไว้ในบัญชีคุณด้วยเหมือนกันไง ดีกว่าคุณไปสมัครเปล่าๆมันไม่ได้อะไรเลย ถ้าคุณใช้ลิงก์นี้มาสมัครมันก็จะได้มาละ 30 บาท 60 บาท มันก็โอเคกว่า ถูกไหม ส่วนวิธีการสมัครเปิดใช้งานซิม GOMO 5G เนี่ย ตอนนี้ทำได้หลายช่องทางนะครับ จะเป็นทางเว็บเขาเลยก็ได้ gomo.th นะครับ เว็บนี้นะครับ หรือจะเป็นตามออนไลน์ Marketplace ก็ได้นะครับ พวก Shopee Lazada อะไรพวกนี้ก็มีขายอยู่ พอคุณทำรายการสั่งซื้ออะไรเรียบร้อยได้ซิมมา คุณสามารถที่จะนำซิมมาเปิดใช้งานด้วยตัวเองได้ด้วยนะ ลงทะเบียนผ่านแอป GOMO ได้เลย ขั้นตอนในการลงทะเบียนก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับ ก็จะมีการสแกนบาร์โค้ดหน้าซิม แล้วก็มีการถ่ายบัตรประชาชน ถ่ายรูปหน้าคุณ แล้วก็มีการกรอกข้อมูลนิดหน่อย มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ ลองทำเองก่อน แต่เอาไว้ถ้ามันไม่ได้จริงๆ ติดขัดปัญหาตรงไหนจริงๆ คุณสามารถจะแจ้งทางทีม support เขาผ่าน LINE Chat ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะ คุณติดขัดปัญหาตรงไหนคุณแจ้งเข้าไปได้เลย สอบถามเข้าไปได้เลย ให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยคุณดำเนินการได้นะครับ หรือถ้ายังไม่เข้าใจตรงไหนติดขัดขั้นตอนอะไรยังไงเนี่ย ก็เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในลิงก์นี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นี้ไปทิ้งไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปด้วย ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ โอเคสำหรับเนื้อหาของ GOMO ทั้งหมดในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครดูแล้วคิดว่าพอมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันจะขอบคุณมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ